สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอนะวันนี้ผมจะมาสอนรับไอเทมใน อีเวนต์ BRITS VIP Party นะฮะ คือไอเทมนี้จะเป็น สาม ชิ้นเลยเนาะก็คือ BRITS Status Status นั่นแหละ น่าจะ Status ไม่แน่ใจกันนะฮะว่าอ่านว่าอะไร แล้วก็ Backpack แล้วก็ HELMET นะฮะ แล้วก็ B PENDENT นะฮะ ก็วิธีการรับก็ให้เราเก็บตัวหนังสือให้ครบคำว่า Pink Panther เนาะก็เดี๋ยวผมจะทำการเร่งความเร็วเลยเนาะเพราะว่าบางอันผมก็หาไม่เจอนะฮะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ ก็อันนี้กันอันสุดท้ายแล้วเนาะก็คือหายากมากๆเลยนะ ของอันสุดท้ายนี่นะโอเค เราได้ของมาแล้วเนาะก็คือถ้าเกิดเราเก็บแต่ละตัวอักษรเราก็จะได้ของมาด้วยเนาะก็คือได้สามอย่างเลย ก็สำหรับนี้เราเป็นเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมซื้อเสื้อทั้งสามอันแล้วก็เข้า Discord ด้วยนะครับ